สวัสดีนะคะ สบายดีกันทุกคนไหมคะ วันนี้ก็แดดออกนิดนึงแต่ลมแรงแรงนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ ໂຕນີ້ແມ່ນໝາກເຜັດເຮົາແຊ່ແຂງມ້ຽນ ປີກາຍນີ້ຍັງເຫຼືອສ່ຳນີ້ລະ ບໍ່ໄດ້ປູກຫຼາຍ ປີກາຍນີ້ປູກຕົ້ນດຽວ ເຫຼືອມ້ຽນ. ไปเก็บดอกไม้มาจากสวนค่ะ ว่าจะใส่แจกัน หาแจกันไม่เห็น ก็เลยเอาวางไว้บนโต๊ะเนี่ยแหละค่ะ ปีนี้ดอกไม้ออก เขาบานเยอะแล้วนะคะ เริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่มาลัยจะทำคลิปเกี่ยวกับต้นดอกไม้ต้นเนี้ยค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาแดงๆ ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บ้านสาวลาว in Belgium นะคะ ดูสิคะ บ้านเนี่ยวุ่นวายนะ บ้านนี้นะ <laughs> โดยเฉพาะไอ้ตัวเล็กๆ ย่า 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 ย่าน่ะ บอกแม่ว่า แม่เอาวิดีโอหนูลง YouTube ได้ไหม <laughs> ดื้อดื้อเลย วันนี้ก็เอาดอกไม้ในสวนมาให้ดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> เนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดอกไม้เขาจะเริ่มผลิบานมาหลายชนิดค่ะ แต่ว่าชนิดตัวเนี้ยจะเริ่มเดือนนี้ แล้วก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์เขาก็จะเหี่ยวแห้งไปนะคะ สีม่วงเนี่ยแม่มาลัยชอบชอบค่ะ ชอบมากเลย คุณสามีกำลังเตรียมอาหารไว้รับน้องสะใภ้ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวเนาะ ก็เป็นอาทิตย์ที่แม่มาลัยไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ย น้องสะใภ้ก็มาทานข้าวที่บ้าน ทานข้าวสาย ข้าวสวยที่บ้านอย่างเงี้ย กับแม่ย่า ส่วนลูกสาวกำลังร้องเพลงอยู่ค่ะ กำลังหัดอ่านโน้ตกับเพลงอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะสอบจบชั้น จบการอ่านโน้ต แล้วก็จะเข้าในอะไรเขาเรียกเนาะ การเลือกดนตรีที่เครื่องเล่นดนตรีนะคะ ที่เขาจะเล่นอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาชอบกีตาร์ แล้วก็เป็นขลุ่ยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าเขาชอบทั้งสองอันเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไร เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรอยู่ เขาก็ถามพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็บอกว่าเลือกไอ้ที่ลูกชอบ เขาบอกว่า เอ๊ะ หนูไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีเนาะ วันนี้คุณย่าก็ทำสปาเกตตี้เหมือนเดิมนะคะ มาให้เราทานอย่างเงี้ย หมากเผ็ดนี่เผ็ดเผ็ดเด้ หมากเผ็ดอันขี้หนูบ้านเฮาหั่นล่ะ เผ็ดแท้เผ็ดว่าหมากเผ็ดนี่นะ กินหน่วยเดียวนี่แสบปากเลย มันคือหมากเผ็ดขี้หนูบ้านเฮาเด้เนาะ มันกำลังขึ้น ว่าขึ้นสี่ห้าต้นก็พอละ มันหลายโพดละ กินบ่ทันหั้นนะ Quoi, je peux pas te filmer?
Qu'on fait, hein?
Hein?
Pour des trucs intéressants.
วันนี้วันหยุด คุณพ่อก็อยู่บ้าน คุณแม่ก็อยู่บ้าน อย่างเนี้ย เด็กๆ ก็เลยทำการบ้านกับคุณพ่อค่ะ และน้องสาวก็ทำการบ้านด้วย พี่สาวคนโตก็เป็นคนตรวจว่าน้องสาวเขียนถูกไหมอย่างเนี้ย
Le E, c'est comme ça?
Faut qu'elle soit bonne. Faut pas filmer, j'ai oublié d'acheter des tomates. Il y avait un monde dingue.
J'ai déjà dit, le samedi et dimanche.
Comment il y a plus le...
Oui, oui.
Maman, c'est pas.
Oui. Et qu'est-ce que t'as fait?
Des tomates comme plante.
โลล่ารดน้ำต้นมะเขือเทศค่ะ เพื่อนของคุณสามีเอาให้ค่ะ ส่วนคนดื้อข้างหลังนั่นน่ะ แม่แม่แม่ ถ่ายวิดีโอหนูหน่อย อะไร ถ่ายวิดีโอหนูหน่อย ชอบมากนะคะนั่นน่ะ ชอบให้แม่ถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาลง YouTube <laughs> ส่วนพี่น่ะไม่เท่าไหร่ แต่น้องสาวเนี่ยอยากเป็นดาราแล้ว
Tu pourras le poster sur YouTube. Youpi! Je verrai combien de likes il aura.
Oui, ils vont dire, oh, cette clown-là, ça vient d'où, ça?
Maman, encore. On va faire un autre. Ta, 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 ta,
Oui, oui.
อันนี้ก็คือขนมเค้กของน้องสะใภ้ที่ทำให้ทานนะคะ เขาชอบทำขนมเค้กมากเลยค่ะ ชอบทดลองขนมโน่นขนมนี่แล้วก็ทำมาให้ทานอร่อยอะไรบ่อยๆบ่อยๆเลย นางเนี่ยถ้าได้กินแล้วเป็นดีใจค่ะ ชอบกินมากค่ะยายหนูเนี่ย ก็ขอฝากทิ้งท้ายไปกับการทานอาหารเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอของแม่มาลัย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งดังดิ้งดิ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มาลัยทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ